หลายคนคงเคยเห็นภาพเหล่านี้กันบ้างแล้วใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ จริงๆมันก็คือ Metaverse แต่หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ Metaverse มันคืออะไร วันนี้เรามาทำความรู้จักกันครับ เจ้าตัว Metaverse นะครับ มันมาจาก สองคำก็คือ Meta หรือว่า Meta นะครับ แล้วแต่เราจะอ่าน จริงๆ มันแปลว่าการก้าวข้ามหรือว่าสิ่งที่เหนือกว่านั่นเอง รวมกับคำว่า Universe ที่แปลว่าจักรวาลหรือว่าเอกภพสองคำมารวมกัน อ่านเป็นว่า Metaverse นะครับ แปลว่าโลกเสมือนจริงนะครับ โดยมีการเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ร่วมกับโลกเสมือนจริงนั่นเอง เทคโนโลยีต่างๆที่เอามาใช้เนี่ยเป็นพวกเทคโนโลยีดิจิตอลต่างๆ ที่มีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่น เทคโนโลยีที่เราเอามาใช้อย่างขาดไม่ได้เลยก็คือพวก วี อาร์ Virtual Reality หรือแม้กระทั่งตัว เอ อาร์ นะครับ Augmented Reality สองตัวนี้เป็นเทคโนโลยีหลักที่เอามาใช้ในเรื่องของ Metaverse นอกจากนี้นะครับตัว Metaverse เนี่ยก็ปลุกกระแสมาจากเจ้าของ Facebook นะครับคุณ Mark Zuckerberg นะครับมีการเปลี่ยนชื่อ Facebook ของตัวเองนะครับเป็น Meta นะครับหรือว่า Meta นะครับตัวนี้นะครับก็มีการแก้ไขชื่อบริษัทของตัวเองไปแล้วนะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีตัวอย่างของบริษัทชั้นนำทางด้านเทคโนโลยีของโลก มีการเตรียมการมีการปรับเปลี่ยนไปหลาย ๆ บริษัท ยกตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมง่าย ๆ เลยนะครับบริษัท Microsoft มีการพัฒนาตัวซอฟต์แวร์ขึ้นมาตัวหนึ่งชื่อว่า Microsoft Mesh เป็นเทคโนโลยีที่เอามาใช้กับเรื่องของ Metaverse อย่างชัดเจนนะครับมีการทำเป็นโลกเสมือน มีการสร้างตัวอวตารเข้าไปในการประชุมอะไรต่างๆ หรืออย่างเช่นซอฟต์แวร์ตัวที่เรานิยมใช้กันสำหรับการประชุมออนไลน์ เช่น Microsoft Teams ของ Microsoft เช่นกันนะครับ มีการสร้างเป็นลักษณะของการประชุม สาม ดี ครับ ก็คือ สาม มิติ แล้วก็มีการสร้างตัวอวตารเนี่ยเข้าไปเป็นในโลกของเสมือน แล้วก็มีการประชุมกันจริงๆครับ เราสามารถสร้างตัวอวตารของตัวเองเนี่ยเข้าไปพูดง่ายๆครับตัว Metaverse นะครับ จริงๆมันก็คือเป็นการจำลองโลกเสมือนที่เราสามารถที่จะไปเป็นใครก็ได้ที่เราต้องการนั่นเองนะคล้ายๆกับเกมหรือว่าหนังที่เราเคยดูมาเช่นเรื่องของ Matrix หนังในเรื่องของโลกอนาคตอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คือเกิดจากจินตนาการที่เรียกว่าตัว Metaverse ตัวนี้แหละที่เรากำลังจะเกิดขึ้นจริงในอนาคตใน สิบถึงสิบห้า ปีข้างหน้า คาดว่านะครับเจ้าตัว Metaverse เนี่ยจะมีการพัฒนาต่อยอดแล้วก็เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น แต่ว่าเจ้าตัว Metaverse จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้ามันขาดองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้ครับองค์ประกอบที่สำคัญของเจ้าตัว Metaverse นะครับก็คืออย่างเช่นตัวโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของฮาร์ดแวร์โครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของซอฟต์แวร์ทั้งสองส่วนนี้จำเป็นมากที่เราต้องเอามาใช้กับตัว Metaverse เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เราต้องเอามาใช้ผมยกตัวอย่างที่สำคัญนะเช่นเรื่องของอินเทอร์เน็ตเราจะต้องมียุคในเรื่องของ ห้าจี หกจี เจ็ดจี เนี่ยความเร็วของอินเทอร์เน็ตเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมีความเร็วมากขึ้น มันก็มารองรับในเรื่องของ media ที่เอามาใช้กับ Metaverse นั่นเองเพราะว่าถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตมันช้าเนี่ยพูดง่ายๆเลยนะครับคอนเทนต์หรือว่าโลกเสมือนเราที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะ run ไม่ได้เอาง่ายๆมันจะช้าจะกระตุกมันก็จะไม่เป็นโลกเสมือนจริงและมันก็จะไม่ smooth หรือว่าไม่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้นะครับตัวคำศัพท์หรือคำที่เราจะได้ยินเพิ่มขึ้นมาใหม่ๆ ก็อาจจะเกิดขึ้นด้วยอย่างเช่นปัจจุบันเรามีเรื่องของโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับมี Facebook Twitter อะไรต่างๆ แต่พอเรามี Metaverse เกิดขึ้นมานะครับเป็นรูปธรรมขึ้นมาแล้วเนี่ยมันอาจจะมีคำที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยก็ได้อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับ Social Metaverse อ่า สังคมในเรื่องของโลกเสมือนจริงนั่นเอง เราอาจจะมีโลกโลกหนึ่งที่เป็นโลกจริงของเรา เราใช้ชีวิตบนโลกจริง แต่วันหนึ่งเราเบื่อเราอยากไปใช้ชีวิตเป็นโลกเสมือนบนเกม ไปสร้างเป็นอวตารในอวกาศหรือในดวงดาวอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็สามารถที่จะไปเป็นใครก็ได้ในโลกเสมือนแบบนี้ก็สามารถทำได้ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของมหาวิทยาลัยหรือการศึกษาต่างๆเราก็อาจจะได้ยินคำที่มันถูกบัญญัติขึ้นอย่างเช่น Metaversity Virtual University อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับเป็นมหาลัยเสมือนนะครับหรือผลกระทบจากภาคธุรกิจต่างๆเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นจากการที่มียุคของ Metaverse เนี่ยเกิดขึ้นมา อีกอันนึงนะครับที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับจริงๆแล้วตัว Metaverse มันก็อาจจะหมายถึงในเรื่องของเป็นยุคถัดไป หรือยุคที่มันก้าวข้ามคำว่าอินเทอร์เน็ตนั่นเอง ปัจจุบันนะครับเราใช้อินเทอร์เน็ตออก Facebook ออกหน้าเว็บไซต์ ใช้ประชุมใช้ออนไลน์อะไรต่างๆ ต่อไปถ้าเป็นยุค Metaverse เนี่ยมันไม่ได้เก่งแค่ในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของอินเทอร์เน็ตละมันจะก้าวข้ามไปสู่ในเรื่องของโลกเสมือนจริงในลักษณะของใช้อินเทอร์เน็ตเป็นพื้นฐานแล้วแต่ว่ามันเก่งกว่าอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปพูดง่ายมันมีความสนุกตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ Metaverse แบบคร่าวๆนะครับ